ครับ วันนี้อยู่กับช่องตังตัง History นะวันนี้เราจะมาทำคลิปนะครับผม ธงครับ ธงของ พระบาทสมเด็จพระ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหา bumibol aduelayadej มหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ นะครับผมนี่ครับ ธงภปรเริ่มต้นเลยครับ ก็จะเป็นแบบเลขเก้าแบบนี้เลยครับนี่ นะครับ แล้วก็มีพอมาจากภูมิพลนะครับ ปรนะครับมาจากปรมราชาธิราชนะครับ มีมงกุฎนะครับผมต่อไปนะครับจะเป็น ธงรเก้า ทรงพระประชวรนะครับผม ก็จะเป็นแบบ พื้นหลังสีชมพูเลยครับผม นี่ครับผมพื้นหลังเป็นสีชมพูนะครับ มีตาสัญลักษณ์ของรัชกาลที่เก้านะครับ เหมือนภปรเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มงกุฎนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับต่างสุดเลยนะครับก็คือภปรทรงพระจะ ทรงพระเจริญนะครับ แป๊บนึงนะครับโอเคครับเรียบร้อยครับ นี่ครับผม ตัวสมีนะครับใหญ่จะใหญ่นะครับจะเป็นตัวอักษรสีแดงนะครับผม มีริบบิ้นนะครับเขียนคำว่า ตามนี้นะครับ นะครับผม ซึ่งเนื้อหานะครับก็แปลว่า โอเคต่อเลยครับ ก็เป็นภปรประชวรเหมือนกันครับก็อันนี้นะครับ โอเคนะครับสีชมพูนะครับผมแล้วก็ มี เป็นภปรประชวรนะครับปีห้าสี่นะครับผม อันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตานะครับ สำหรับตาสัญลักษณ์นี้ แต่ที่ต่างต่างกันนะครับก็เพราะว่านี่ครับ มี ตาเลขเก้าครับจะมองไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับโอเคครับ นี่ครับผม เลขเก้านะครับประมาณนี้นะครับ เลขเก้าไทยครับอันสุดท้ายนะครับจะเป็นธงจะเป็นตัวเสื้อนะครับ ของผมเอง นะครับผม นี่ครับ ปีเจ็ดศูนย์นะครับ นะครับผม ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ